สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Phenomenal ครับแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กับรายการ Yu Gi World ครับ อี พี นี้เป็น อี พี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับผมนะยังไม่ต้อนรับดิ <laughs> เพราะว่าวันนี้ยังวันที่ ยี่สิบห้า อยู่ก็เป็น Merry Christmas แล้วกันนะครับผมนะโอ้โห ก็ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสนะครับผมจริงๆก็ไม่ใช่เทศกาลไทยนะฮะแต่ว่าเราก็โมเมมาเป็นของตัวเองนะครับผม <laughs> ในเดือนนี้เนี่ยนอกจากจะมี เอส ดี Alba Alba Strike ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยก็มีบล็อกพิเศษประจำเดือนนี้ด้วยนะครับนั่นก็คือบล็อก Secret Shiny Box นะครับผม อย่างสวยงามอ่ะดูดิซึ่งทุกๆปีนะที่เป็นเดือนสิบสองเลยมันจะมีบล็อกใหญ่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทุกคนก็จะต่างกันแย่งชิงนะฮะว่าแบบเอ้ยมันมีมอนเด็ดๆไหมอะไรอย่างเงี้ยกูอยากได้เว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเจ้า box นี้นะครับผมคือไม่ใช่ว่าใครจะ pre ก็ได้นะครับต้องเป็นคนที่ซื้อถ้าจำไม่ผิดนะเป็นบล็อก Dawn of Majesty นะเป็นการ pre-order นะครับสองบล็อกนะฮะถึงจะได้ pre เจ้าบล็อกเนี้ยหนึ่งบล็อกวิธีนี้นะมันเป็นวิธีการที่จะแบบว่าเพื่อความแฟร์ต่อคนที่อุดหนุน Official มาโดยตลอดนะครับผมนะฮะก็ได้บล็อกนี้ไปเยอะๆเนี่ยก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับในกล่องนี้นะครับจะมีการ์ดพิเศษนะครับระดับ Secret Rare ถึงสองใบนะครับมีทั้งหมดหกแบบนะครับซึ่งหกแบบนี้ก็แบ่งออกเป็นสามธีมธีมละสองใบนะครับซึ่งธีมทั้งสามที่ว่าเนี่ยก็คือธีม Sky Striker นะครับธีม Witchcraft ครับและก็ธีมมายาคาชินั่นเองนะครับเป็นธีมสามสาวนะฮะที่ต้องบอกว่าอาพับรักมากๆเลยนะครับชื่อบล็อกก็บอกอยู่แล้วนะฮะ Secret Shiny Box นะ <laughs> แสดงว่าสามคนนี้ไม่น่ามีผัวนะฮะ <laughs> อ่ะนอกจากนี้นะครับในกล่องนี้นะก็จะได้ในส่วนของ Acrylic Stand นะครับผมซึ่งจะมีทั้งหมดหกแบบนะฮะกล่องหนึ่งเนี่ยจะได้อย่างละหนึ่งชิ้นนะครับสุ่มเอาแต่ละธีมเนี่ยจะมีอยู่สองลายนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น list ไว้ให้ตรงนี้นะครับว่ามีลายอะไรบ้างนะครับที่แน่ๆเลยเนี่ยจำได้ว่าเซนโตคิจะเป็นลาย Engage กับตัวธาตุไฟนะฮะส่วนมายาคาชิเนี่ยจะเป็นตัวลิงก์นะฮะส่วน Witchcraft เนี่ยจำได้ว่าเป็นเวทกับอะไรก็ไม่รู้นะฮะช่างแม่งเถอะ <laughs> แล้วก็นอกจากนี้ยังมี sleeve นะครับลายพิเศษนะครับกล่องละหนึ่งแพ็คนะครับแพ็คหนึ่งมีเจ็ดสิบซองนะฮะมีทั้งหมดหกแบบเหมือนกันนะฮะธีมละสองแบบนะและกล่องเนี่ยจะมีทั้งหมดสามแบบนะฮะก็ได้กล่องธีมอะไรก็รับประกันว่าเราจะได้การ์ด secret ของธีมนั้นแน่นอนนะครับแต่ก็ต้องไปสุ่มในส่วนของ acrylic stand แล้วก็ sleeve แค่นั้นเองนะฮะซองนะครับแพ็คที่เราจะเปิดเนี่ยมันมีห้าซองนะครับซองหนึ่งจะมีการ์ดห้าใบนะครับผมก็คล้ายๆ Prismatic God Box ปีที่แล้วนะครับแล้วก็คล้ายๆ Legendary Gold Box เพียงแต่ว่าในส่วนของบล็อกปีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันทำมาเพื่อที่จะเหมือนสนอง need สำหรับคนที่แบบว่าชอบธีม waifu waifu อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าผมไม่ใช่คนที่ชื่นชอบธีม waifu มากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็เน้นธีมเเก่าๆ อย่างพวก Blue Eye หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะผมชอบพวกนั้นอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยไม่ได้เจ็บมากสำหรับกล่องนี้ ส่วนของรีที่ออกมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าใครที่เล่นสามธีมเนี้ยก็อาจจะว้าวนะ แต่สำหรับตัวผมอะผมเฉยๆนะครับที่แบบว่ามีใช้ได้ก็จะมีแค่ทอยแมร์สองใบครับฟีนิกกับเคอร์บลัสแค่นั้นเองนะ นอกนั้นผมเฉยๆ ก็สำหรับใครที่เป็นสาวกของสามธีมนี้นะฮะเซนโตมายาคาชิ Witchcraft นะครับ ถ้าใครเปิดแล้วได้อะไรก็มาอวดกันบ้างแล้วกันนะฮะ ก่อนที่เราจะไปรีวิว box นี้กันนะฮะ ก็ฝากอุดหนุนนะฮะ สปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับ ร้าน Modern Card นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่บอมนะครับ ที่ให้เจ้า Box Secret Shiny มาให้เราเปิดกันนะฮะ อย่าลืมอุดหนุนสินค้าแท้ที่มีมอกของบริษัท Kid and Kiss ด้วยนะครับผมนี่นะฮะติดอยู่ตรงข้างๆกล่องนี่แหละนะครับ เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับ เจ้า Secret Shiny Box นะฮะ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเราจะได้กล่องสุ่มของธีมอะไรนะฮะสามสองหนึ่งปึ๊บ อ้าวเฮียไม่มีอ่ะ เฮ้ยทำไมมันไม่มีวะ อ๋อ ยังไม่เปิด <laughs> แล้วก็เป็น อะไรวะ ของธีมอะไรอ่ะ เฮ้ย เป็น Witchcraft ครับผม น่าจะใช่นะ Witchcraft นะฮะ โอ้โห ได้ Witchcraft นะครับผม โอเค กล่องสวยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ เฮ้ย สวยสวยนะครับ แล้วก็ได้ธีม Witchcraft นะครับ โอ้โห นี่นะครับการ์ด ก็อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องได้อยู่แล้วนะครับ อ่า เป็นการ์ด Secret นะฮะ การ์ด Secret ของธีม Witchcraft เนี่ย มันจะมีตัวฟิวชั่นกับเวทของมันนะฮะ เป็นระดับ Secret Rare นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอะคริลิกดีกว่า อะคริลิก standee นะฮะ โอ้โห ดู sleeve ดิ sleeve Witchcraft นะฮะ เฮ้ย สวย สวยอะทุกคน สวยอ่ะ นี่ก็สวยเห็นปะนี่ก็สวยนะฮะ โอ้ยสวยมากเลยเฮ้ยสวยกว่าที่คิดว่ะนะครับ แล้วก็ได้ซองคุม sleeve ด้วย ปีนี้ก็แถมซองคุม sleeve มาให้นะครับ โอเค สวยเลย โอ้โห ดูดิ เฮ้ย ดูดิ เป็นตัวแม่มันนะฮะ Witchcraft เอ้ย โอเคเลยอ่ะ จำเลย เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนะฮะ ขออนุญาตเปิดนิดนึง โอ้ นี่คืออะไรฮะ มันเป็นอะคริลิกลายอะไรฮะ ตา ตาตีมันเหรอฮะ หรือว่าไงฮะ มีหยอดเหรียญกระปุกอะไรด้วยฮะ อ๋อ เป็นฐาน เป็นฐาน อ๋อ เป็นฐาน <laughs> โทษ โทษ <laughs> กูโง่ไอ้เหี้ย อ่า โอเคอ่ะเดี๋ยวลองลองเปิดดู อ่า นี่ แล้วก็เสียบเข้าไปอย่างงี้ นี่ อ่า ก็สวยอะทุกคน อ่าเดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้เราวางไว้ตรงนี้ให้น้องนะฮะก็สุ่มหนึ่งลายนะครับผมนะ sleeve ก็มีสองลายนะครับตอนนี้เราได้ตัวแม่มาก็โอเคนะถือว่าโอเคเลยแหละนะครับ sleeve ก็อยู่ตรงนี้นะฮะ อ่าโอเคสวยทีนี้เรามาเปิดซองกันดีกว่าลาลาลาสนะครับผม เรามาดูซองกันนะครับอึชึบ ฮึบ แล้วก็ดูครับการ์ด secret rare นะครับนี่สวยเนาะ เฮ้ยสวย โอเคเลยอะ secret อะครับอืม โอเคเลยแต่จริงๆถามผมนะถามใจผมผมอยากได้ เซนโตมากกว่า <laughs> แต่แต่ก็โอเคครับโอเค Witchcraft ก็ Witchcraft นะสวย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  นะครับโอเคการันตี secret นะฮะสองใบเราได้อยู่แล้วนะฮะเรามาดูซองสุ่มอันนี้ดีกว่ามันจะสุ่ม secret rare ซึ่งอะไรก็ตามแต่ที่เป็น secret rare เนี่ยมันจะมีพวกการ์ดที่รีออกมาแล้วเป็นระดับ secret rare ซึ่งมันก็ confirm แล้วแต่ว่าผมก็จำไม่ได้นะครับว่ามันมีอะไรบ้างแต่จำได้ของทีมเซนโตว่ามันจะมีเลชิซุกุมีไฮยาเตะนะครับ แต่ว่า Witchcraft นี่จำไม่ได้แล้วครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะส่วนใหญ่ที่รีออกมาคือมันเป็น monster ของตีมันซึ่งไม่ใช่ตัวแม่รู้แค่นั้นอะนะครับโอเคหูยระดับ normal parallel นะครับอันนี้เป็น parallel แบบลายเกล็ดนะเกล็ดหินนะครับผมของตีมายาคาชินะฮะเวทนี้ ต่อไปเป็น Vampire Sucker นะครับผมอืมโอเคพวก normal เนี่ยจะเป็น normal parallel หมดเลยนะครับ อันนี้ก็ตีมายาคาชินะฮะแล้วก็เป็นโอ้โห เซนโตครับอ๋อมันก็มาเป็นระดับ super rare เหมือนกันเหรอ เฮ้ยเท่ว่ะเชี่ยตัวนี้นะครับชื่อว่า Strategic Striker Ham นะครับหรือบางคนอาจจะเรียกหำนะ <laughs> ตัวนี้เนี่ยมีเอฟเฟกต์ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะครับมันบอกว่าการ์ดใบนี้เนี่ยนะว่าเป็น Brandish หรือว่า Sky Striker นะครับเราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดชื่อนี้ตามวิธีที่เอฟเฟกต์ที่หนึ่งของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งบอกว่าถ้าเราควบคุม monster ที่มีชื่อ Brandish Maiden หรือ Sky Striker นะครับอยู่บนสนามเราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้นะฮะจากบนมือนะมาบนสนามของผู้เล่นใดก็ได้ครับโดยสังเวย monster บนสนามของผู้เล่นคนนั้นหนึ่งใบครับเหมือนเป็นไคจูเลยอะครับทุกคนเอฟเฟกต์สองครับบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้เราสามารถเลือกการ์ดที่ฝ่ายตรงข้ามควบคุมอยู่บนสนามหนึ่งใบทำลายการ์ดที่เลือกนั้นนะครับซึ่งในกรณีนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาอันนี้ให้เขาเนาะสังเวย monster ให้เขาเสร็จปั๊บเราทำลายจาก battle ได้นะครับผมไอตัวเนี้ยมันจะมาขึ้น chain ในหลุมเรานะครับว่าจะยิงการ์ดหนึ่งใบของอีกฝ่ายนะครับแบบ target นะก็ถือว่าเก่งเลยทีเดียวเชียวนะครับสำหรับคนเล่น Sky Striker นะเก่งมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็น secret โอ้ secret ของ Witchcraft อะทุกคน งงเฉยโอ้ยสวยอะทำไม secret box นี้สวยวะ เออสวยอะสวยจริงสวยจังด้วยโอเคโอเคโอเค ได้ฟอยล์นะครับเนี่ยเดี๋ยวแยกฟอยล์ให้ก่อนนะฮะโอเคซองที่สองครับผมผมอยากได้ทอยแมร์นะฮะสองตัวเลยนะครับเพราะว่าเอามาใช้ฮะแล้วก็เป็น หมู่บ้านจอมเวทนะครับผมหมู่บ้านจอมเวทนะฮะโอ้โห ต่อไปเป็นทอยแมฟีนิกเออโอเค รู้เรื่องเรนะครับผมได้ normal parallel ครับ แล้วก็เป็นเวทของทีมอะไรครับ การ์ดใบนี้นะครับ ชื่อว่า Magician Right Hand นะครับ มันบอกว่า turn ละครั้งตราบเท่าที่เราควบคุม monster เผ่าจอมเวทอยู่บน monster ของเราทำให้การสั่งใช้งานการ์ดหรือการใช้งานเอฟเฟกต์การ์ดเวทมนต์ที่ฝ่ายตรงข้าม สั่งใช้งานเป็นใบแรกในแต่ละ turn ไร้ผลครับ แล้วเมื่อทำเช่นนี้ทำลายการ์ดใบนั้นครับโอ้เก่งอ่ะน่าจะเอามาเล่นกับ Witchcraft นะฮะโอเครู้เรื่องนะครับ ต่อไปเป็นเวท Secret All ได้ทุกซองครับ ได้ทุกซองครับของทีม Witchcraft อีกแล้วนะครับผมของ Witchcraft อีกแล้วนะครับ ถ้ามาลักษณะเนี้ย Witchcraft แน่นอนนะฮะเฮ้ยมันได้ Witchcraft สองใบแล้วอะมาครับแพ็คที่สามครับเรามาดูกัน อันนี้น่าจะเป็นเอามาเล่นกับ จริงๆมันเป็นของทีมมากิตัสนะใช่ป่ะแต่ว่าเอามาเล่นกับ Witchcraft ได้มั้งเห็นเขาบอกนะฮะเซอร์เบรัสครับโอเครู้เรื่องได้แจมนะครับแล้วก็ซูเปอร์ครับของทีมมายาคาชินะครับผมเมื่อกี้เราไม่ได้ซูเปอร์หรอวะแล้วก็เป็นเวทของ Witchcraft เฮ้ย <laughs> มึงมาทุกใบเลยอ่ะเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยมาทุกใบเลย อะไรอ่ะ อะไรครับเนี่ย มาถึงก็ได้ไฮยาเตะเลยครับซองที่สี่นะครับผม โอเค แล้วก็ดูมคิงบาเลดอกนะครับของทีมซอมบี้เวิลด์นะฮะซูเปอร์ครับโอ้โหนี่เป็นเวทฉับพลันใบสุดท้ายที่ spoil ออกมานะครับเป็นเวทที่จะออกมาในรูปแบบของ Secret Rare ด้วยถ้าใครเปิดได้กล่องเซนโตคินะครับเราได้สองใบเลยนะครับเป็นเวทฉับพลันนะฮะแล้วก็ Secret ทีม Witchcraft ครับโอ้หรือว่ามันถ้าเปิดได้บล็อกไหนมันจะได้ Secret ทุกใบวะของทีมนั้นอะไรเงี้ยเหรอวะซูเปอร์ได้สามใบนะครับเรามีซูเปอร์หลงเหลืออยู่เปล่าผมดูผิดหรือเปล่านะฮะสักครู่เออไม่มีนะฮะก็น่าจะตามนี้นะครับผมอ่ะเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรื่องเอฟเฟกต์การ์ดเดี๋ยวค่อยไว้ที่หลังนะฮะอ่าโอเค อันนี้เป็นธีมมายาคาชินะครับเป็นลิงก์สองนะฮะซึ่งที่ออกมาในธีมเนี้ยในบล็อกเนี้ยก็คือลิงก์สามโอเค Instant Fusion มายาคาชิครับซุปเปอร์ครับของธีมมายาคาชิครับแล้วก็เป็น Secret ของ Witchcraft จริงๆด้วยนะครับโอ้โหอ๋อเป็นแบบนี้นี่เองนะฮะไม่รู้ยังไงนะใครได้อะไรก็มาบอกกันด้วยแล้วกันนะครับทีนี้เรามาดูเอฟเฟกต์ของการ์ดที่เราได้กันดีกว่านะครับบางใบที่เรายังไม่ได้บอกเนาะเรามาดูเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ครับการ์ดใบนี้ชื่อว่า Witchcraft Genie นะครับเอฟเฟกต์บอกว่าเราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์หนึ่งและสองของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้งครับเอฟเฟกต์หนึ่งบอกว่าในช่วง main phase ของผู้เล่นใดก็ได้ครับเราสามารถสังเวยการ์ดใบนี้ที่เราควบคุมอยู่บนสนามจากนั้นทิ้งการ์ดเวทมนต์ที่อยู่บนมือของเราหนึ่งใบ อัญเชิญแบบพิเศษ monster ที่มีชื่อ Witchcraft จาก deck ของเรา หนึ่ง ใบมาบนสนามของเรานะฮะ ยกเว้น Witchcraft Genie นะครับเอฟเฟกที่ สอง บอกว่าเราสามารถนำการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานของเรา และการ์ดเวทมนต์ที่มีชื่อ Witchcraft ที่อยู่ในสุสานของเรา หนึ่ง ใบออกจากเกมเอฟเฟกนี้จะกลายเป็นเอฟเฟกเดียวกับเอฟเฟกตอนถูกสั่งใช้งานของเวทมนต์การ์ดใบนั้นนะฮะอ๋อเป็นการแบบ move แล้วก็ move เวทเพื่อสั่งใช้งานเหมือนเป็นการ์ดเวทอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาดูวันนี้ฮะการ์ดใบนี้ชื่อว่า Witchcraft Heine นะครับผมอ่าสวยเหมือนกันนะ ตัวนี้สวยมากเลยครับ เราสามารถใช้งานเอฟเฟกสองของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะครับเอฟเฟกหนึ่งตราบที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน monster zone ของเรา monster เผ่าจอมเวทใบอื่นที่เราควบคุมอยู่บนสนามทั้งหมดจะไม่ตกเป็นเป้าหมายของเอฟเฟกการ์ดของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ใน turn ของผู้เล่นใดก็ได้ เราสามารถทิ้งการ์ดเวทมนต์ที่อยู่บนมือของเราหนึ่งใบ จากนั้นเลือกการ์ดที่หงายหน้าอยู่บนสนามของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบทำลายการ์ดที่เลือกนั้นนะครับ ต่อไปครับมาดูการ์ดใบนี้นะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Witchcraft Shmita นะครับผมใช้งานเอฟเฟกหนึ่งและ สอง ของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะครับเอฟเฟกหนึ่งในช่วง main phase ของผู้เล่นใดก็ได้ เราสามารถสังเวยการ์ดใบนี้ที่เราควบคุมอยู่บนสนามจากนั้นทิ้งการ์ดเวทมนต์ที่อยู่บนมือของเราหนึ่งใบ อัญเชิญแบบพิเศษ monster ที่มีชื่อ Witchcraft ของเราหนึ่งใบครับจาก deck นะฮะมาบนสนามยกเว้น Witchcraft Shmita ก็คือใบนี้นะฮะเอฟเฟกสองบอกว่าเราสามารถนำการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานของเราออกจากเกม ส่งการ์ดที่มีชื่อ Witchcraft จาก deck ของเราหนึ่งใบลงสุสานยกเว้น Witchcraft Shmita นะครับโอเคครับ ต่อไปครับเป็นการ์ดเวทนะครับ การ์ดใบนี้ชื่อว่า Witchcraft Demonstration นะครับผมเอฟเฟกบอกว่าเราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกหนึ่งหรือ สอง ของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง หนึ่ง อย่าง และเพียงครั้งเดียวต่อ turn เท่านั้นนะครับ ก็คือจะสั่งใช้งานนี้ก็ต้องเลือกเอานะว่าจะใช้ หนึ่ง หรือ สอง นะครับเอฟเฟกหนึ่งครับ อัญเชิญแบบพิเศษ monster ที่มีชื่อ Witchcraft ที่อยู่บนมือของเรา หนึ่ง ใบมาบนสนามครับ และเมื่อทำเช่นนี้ในช่วงที่เหลืออยู่ของ turn นี้ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถสั่งใช้งานการ์ดหรือเอฟเฟกการ์ดในขณะที่ monster เผ่าจอมเวทของเราสั่งใช้งานเอฟเฟกได้นะครับ ก็คือ chain ต่อ monster เผ่าจอมเวทไม่ได้นะเอฟเฟกสองบอกว่าในช่วง end phase ของเราถ้าเราควบคุม monster ที่มีชื่อ Witchcraft อยู่บนสนาม ในขณะที่การ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถนำการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือของเรานะ ต่อไปครับ การ์ดใบนี้ชื่อว่า Witchcraft Creation นะครับ เราสามารถเลือกสั่งใช้งานเอฟเฟกหนึ่งหรือ สอง ของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง หนึ่ง อย่างครับ และเพียงครั้งเดียวต่อ turn เท่านั้นนำ monster ที่มีชื่อ Witchcraft จาก deck ของเรา หนึ่ง ใบขึ้นมือของเรานะครับเอฟเฟกสองครับ ในช่วง End Phase ของเราถ้าเราควบคุม monster ที่มีชื่อ Witchcraft อยู่บนสนาม ในขณะที่การ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถนำการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือของเรานะครับ ต่อไปนะครับเป็นกับดักมายาคาชินะครับ เก่งมากการ์ดใบนี้นะครับชื่อว่า Ghost Meet Girl อะมายาคาชิ and Shiranui Story นะครับผมเอฟเฟกบอกว่าเราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกหนึ่งหรือ สอง ของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง หนึ่ง อย่างและเพียงครั้งเดียวต่อ turn เท่านั้นเอฟเฟกหนึ่งบอกว่าสังเวย monster Synchro หรือ monster Link ที่มีชื่อมายาคาชิหรือที่มีชื่อชิรานุยที่เราควบคุมอยู่บนสนาม หนึ่ง ใบ ในช่วงที่เหลืออยู่ของ turn นี้ผู้เล่นทุกคนจะไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster ที่อยู่บนมือจาก deck หรือ Extra Deck ได้นะครับ เอฟเฟกต์สองเราสามารถนำการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานของเราออกจากเกมจากนั้นเลือก monster เผ่า Undead ที่อยู่นอกเกมของเราหนึ่งใบนำ monster ที่เลือกนั้นกลับลงสุสานของเรานะครับการ์ดใบนี้นะครับชื่อว่ายูกิออนนะ The E-Cycle มายาคาชินะฮะวัตถุดิบของมันต้องเป็น monster เผ่า Undead สองใบหรือมากกว่านะครับเราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์สองและ สาม ของการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะครับเอฟเฟกต์หนึ่งบอกว่าเราสามารถควบคุม The E-Cycle มายาคาชิยูกิออนนะอยู่บนสนามของเราได้เพียงใบเดียวเท่านั้นนะครับเอฟเฟกต์สองถ้าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษสำเร็จเราสามารถเลือก monster effect ที่ฝ่ายตรงข้ามควบคุมอยู่บนสนามหนึ่งใบทำให้ effect monster ที่เลือกนั้นไร้ผลนะฮะเอฟเฟกต์สามครับใน turn ของผู้เล่นใดก็ได้เราสามารถนำการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานของเราออกจากเกมอัญเชิญแบบพิเศษ monster synchro เผ่า Undead ที่อยู่ในสุสานของเราหรือที่อยู่นอกเกมของเราหนึ่งใบมาบนสนามครับและปิดท้ายด้วยเวท Sky Striker Mobilize Linkage นะครับผมเอฟเฟกต์บอกว่าถ้าเราไม่ได้ควบคุม monster ใดๆที่อยู่ในช่อง Main Monster Zone ส่งการ์ดใบอื่นที่เราควบคุมอยู่บนสนามหนึ่งใบลงสุสานและเมื่อทำเช่นนี้อัญเชิญแบบพิเศษ monster ที่มีชื่อ Sky Striker จาก Extra Deck ของเราหนึ่งใบมาที่ Extra Monster Zone นะครับและถ้าเรามี monster ที่มีชื่อ Sky Striker ธาตุแสงและธาตุมืดอย่างน้อยธาตุละหนึ่งใบอยู่บนสนามของเราหรืออยู่ในสุสานของเรา monster ที่ถูกอัญเชิญมาจากเอฟเฟกต์นี้จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน และในช่วงที่เหลืออยู่ของ turn นี้หลังจากที่เอฟเฟกต์การ์ดใบนี้ออกผลเราจะไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster จาก Extra Deck ได้ยกเว้น monster ที่มีชื่อ Sky Striker นะครับผมโอเคครับก็เดี๋ยวเราไปเข้าสู่ช่วงสุดท้ายกันเลยครับผมไปครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าได้ธีม Witchcraft มาก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วการ์ดเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมก็สำหรับใครที่เปิดได้อะไรนะครับก็อย่าลืมนะฮะมาอวดกันได้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสิ้นปีนี้เราจะมีอีกสองคลิปหลังจากนี้นะครับก็จะมีคลิปแนะนำของสามัญนะครับเพื่อเป็นข้อมูลสำหรับมือใหม่นะครับแล้วก็อีกอันนึงเป็นคลิปท้าดวล อี พี ที่สิบเอ็ดนะครับผมยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับจะออกภายในวันที่สามสิบนะครับก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับว่าจะมีคลิปอะไรออกมาไหนเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบทางเพจ Phenomenal Club ครับหากใครที่ยังไม่ได้ไปกดไลค์เพจก็ไปกดไลค์กันได้นะครับแล้วก็ฝากเข้าไปใน Discord เพื่อมาพูดคุยกับผมได้นะครับหรือว่ามาร่วมเล่นกับผมแล้วก็น้องๆใน Discord ได้นะครับใน Discord Phenomenal Club นะครับลิงก์จะอยู่ใน Description ทั้งหมดเลยนะครับช่วงนี้ปีใหม่นะครับใครที่ไปเที่ยวก็ระวังในส่วนของโควิดด้วยนะครับนะก็ยังมีอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าประมาทนะครับผมยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนครับแล้วก็ Merry Christmas ด้วยนะครับผมยังไงฝากติดตามช่อง Phenomenal ด้วยนะครับขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับที่ติดตามผมมาจนถึงตอนนี้นะครับทำให้ผมเนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับแล้วก็สัญญาว่าปีหน้าเนี่ยเราจะมีคอนเทนต์จึ้งๆคอนเทนต์มันๆมาให้คุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนนะครับเกี่ยวกับยูกิโอนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนยูกิโอก็ห้ามพลาดนะครับแล้วก็แฟนๆมังงะด้วยนะครับใครที่รออยู่นะครับก็มีแน่นอนนะครับเดี๋ยวขอไปตัดต่อก่อนเดี๋ยวจะต้องลงละ <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บูม
You know it's all about the power. Adam Cole, baby. You know it's all about the power. Yeah, yeah. Baby, my name's like a torch in a tank full of propane. Bring heat, build steam.